ให้หมดนะคะ เราก็จะล้าง ล้างน้ำสะอาดนะคะ คว่ำใส่ถาดสำรองก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวสักครู่เราก็จะเอาไปผึ่ง ให้สะเด็ดน้ำในตะกร้าอีกทีหนึ่งนะคะ เด็กๆส่องดูด้วยนะคะว่าสะอาดหรือยัง ไม่ต้องหมด ฟองสบู่ด้วยนะคะ ใสแหนวเลย แก้วที่เราล้างนะคะ ก็จะสะอาดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำไป ผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะคะ ในตะกร้า สำหรับตาก นะคะ ห้องเรียนของเราเราก็มีตะกร้านะคะ เด็กๆก็นำ มาผึ่งนะคะ ให้แห้งเพื่อรอใช้งานได้ค่ะ เราก็จะได้แก้วที่สะอาดนะคะ จบกิจกรรมการล้างแก้วค่ะ สวัสดีนะคะ